สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนำมาดูนะครับ การเอาเปลือกดินกับแกลบดำมามิกผสมกันครับ โดยใช้แมคโครผสมครับ ซึ่งตัวนี้ก็ เป็นอินทรีย์วัตถุชั้นดีสำหรับในการปลูกพืชผักนะครับทำให้ดินร่วนซุยไม่ว่าจะเป็นแกลบดำนะครับกับเปลือกดินนะครับ ผสมเข้ากันแล้วก็มีปุ๋ยคอกนะครับ อัตราส่วน เปลือกดิน1ส่วน แล้วก็แกลบดำ1ส่วนนะครับ แล้วก็ปุ๋ยคอกผมก็ใส่ประมาณ 15 กระสอบปุ๋ยนะครับ เพื่อที่จะผสมเข้ากันนะครับ แล้วก็กองไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะเอาไปปลูกต้นไม้นะครับ เป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับผม ตัวนี้เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยสำหรับปลูกพืชผักนะครับถ้าปรับปรุงดินนะครับสำหรับใครที่ทำโคกหนองนานะครับ ถ้าเอาไปเทนะครับ มันจะทำให้ดินร่วนซุยนะครับ ปรับสภาพดินต้นไม้สวยงามนะครับ น่าสนใจมากนะครับ อันนี้ผมก็ เอามาอย่างละ1รถนะครับ เอามามิกผสมกันนะครับ เพื่อที่จะไว้ปลูกเป็นของตัวเองนะครับ เราจะผสมจอบก็ได้นะครับ แต่มันใช้เวลาค่อนข้างนานเหนื่อยนะครับถ้าเรามีแมคโครมันก็จะง่าย หรือว่ารถแทรกเตอร์ก็ได้นะผสม ไปมาไปมาง่ายนั่นเองนะครับ ตัวนี้การที่เรากองไว้นะครับ ถ้าอุณหภูมิได้นะครับ เขาจะงอก เขาจะมีเห็ดเกิดนะครับ เราสามารถที่เก็บเห็ดฟางได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นข้อดีนะครับแล้วก็การที่เราเอาไปเทใน ต้นไม้นะครับ มันก็จะมีเห็ดเกิดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เปลือกดินผสมแกลบดำนะครับ ก็จะเป็นการใช้แพร่หลายนะครับ ในหลายพื้นที่นะครับที่จะ เอาไป ใส่ต้นไม้นะครับ ก็มีหลายเจ้าที่เอาไปขายนะครับ ผมเอาผสมเราไปขายเป็นตันนะครับ ตอนนี้เราก็มาใส่ในสวนนะครับ ของผมก็ปลูกต้นไม้บนพื้นที่3ไร่นะครับ ก็ บอกเลยว่ามันขาดปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเราก็ไม่ค่อยได้ใส่นะครับ เราก็จะเอาปุ๋ยตัวนี้นะครับ ไว้สำหรับปลูกต้นไม้นั่นเองท่านผู้ชมครับ ไว้ปลูกต้นไม้นะครับ นี่ฮะ ผสมไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันเข้ากันนะครับ ตามสภาพพื้นที่ของเรานะครับ เอาให้ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศสวยๆยามเย็นนะครับ ผสมปุ๋ยเก็บไว้ใช้นะครับ เป็นปุ๋ยหมักก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาน้ำหมักมารดนะครับ ก็ให้มันเกิดการหมักก่อนก็ดีนะครับ ตัวนี้ถ้าเราเก็บไว้สัก เดือน2เดือนมันจะดีกว่ามันทำให้มันเย็นนะครับ โอเค ก็เอามาให้ท่านผู้ชมชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ